สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเรานะคะ สูตรของอาจารย์ปัญญานะคะ มาไวเลยค่ะมือนี้นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะที่ เอฟ ซี ถามมานะคะ อาจารย์แล้วถือ เอ ไอ บอกค่ะ เอ็ดวานะ แล้วถือ เอ ไอ บอกเนาะจะเนาะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเห่งเอาไปปังกันนะคะ ขอให้โชคดีกับแนวทางของทางช่องเด้ออันนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ก็ขออภัยเด้อลงลาสาเลยเนาะจ๊ะเนาะ ลงโอ้ย เอฟ ซี ก็ถามถามแบบหลายเลยค่ะ เอ่อ เอฟ ซี เนาะก็อยากดูเป็นแนวทางกันนะคะ อยากดูเป็นแนวทางกันดีนะคะ โชคดีที่แอดไลฟ์สดแอดว่าเนาะโอ้ไลฟ์สดก่อนหน้าเพื่ออาจารย์แล้วเขาวันเข้าในอันนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนนะคะ ว้าย อ่ะนี่นะคะ ทุกคนนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดตื่นแอดก็จะไปตอบนะคะเสาร์อาทิตย์นี่เตรียมรับแนวทางฉ่ำๆเลยนะคะแอดจะลงทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะคะ มีแนวทางไหนนะคะ จะลงแบบว่ามันอาจจะลงปนกันหน่อยนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยลาวพัฒนานะคะ แล้วก็ฮานอยนะคะ ดูปกเอาเดอร์ค่ะ ดูปกเอาเดอร์มัวๆเนี่ยก็ขออภัยเด้อแม่ๆจ้ะแต่ว่าส่วนมากเสาร์อาทิตย์นะคะ จะลงแนวทางเอ่อถ้าเป็นวันเสาร์นี่ส่วนมากจะเป็นรัฐบาลไทยก่อนนะคะ ตอนเย็นก็จะกันนำลงเอ่อรัฐลาวพัฒนาให้นะคะ ทุกคนนะคะ ยังไม่ได้มีช่องใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีช่องใหม่ช่องสำรองไว้นะคะ หวยถึงมีแอดก็ลงอย่างนี้ให้เหมือนเดิมแหละค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบว่าไม่ ไม่ล่าช้าเหมือนในนี่นะคะ เพราะว่ารัฐบาลไทย เอฟ ซี ก็รอเนาะโอ้ยแอดก็ขออภัยด้วยจ้ะ เพราะว่ารัฐบาลไทยก็แนวทางหลายๆแนวทางนะคะ แทนที่สิได้เบิ่งเนาะ เอฟ ซี ว่าเนาะ เอาแทนที่จะได้เก่งกันว่าซั่นอะ มาดูกันนะคะ ทุกคนแนวทางตำลาวนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะหวยออกอาจารย์ก็ให้ปุ๊บเลยเนาะอ่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ ทุกคนขอบคุณอาจารย์หลายๆ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าเลยก็ดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาเมาเลขด้วยกันเดิม ช่องของแอดนะคะ มีหลายสูตรเด้ทุกคนนะคะ เลือกเอาค่ะ ดวงใครดวงมันนะคะอีหลีค่ะ เลือกเอาเด้อจะลองเบิงเด้อจ้ะถ้ามักก็จังจัดจังตามเด้อจ้ะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านได้จ้ะถ้าบ่มักเนาะเพราะว่าไม่มีใครรู้นะคะ ตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ก็ทำให้ตามสูตรนะคะ ว่ากันไปตามสูตรนะคะ สูตรไหนเออโอเคนะคะแอดก็ทำให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ ลองดูเด้อจ้ะโอ้ยตัวเลขกลมๆเนาะไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนตัวเลขตัวกลมๆนะคะ ทุกคน ลองดูค่ะ สวยทุกตัวนะคะ สวยทุกตัวสากกระเบือยันเรือรบค่ะ มันจะแนวทางสวยๆงามๆนะคะ ตัวนั้นก็สวยตัวนี้ก็งามนะคะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ วันจันทร์นะคะที่แปดใช่ไหมคะหวยบ่แม่นเลขวันที่สิมาบ่วันที่แปดนะคะ สวยนะคะ วันที่แปดนะคะ ดูสถิติกันยังนะคะ สถิตินี้ต้องดูได้เอาไว้เป็นทิศเป็นทางนะคะ เป็นทิศเป็นทางเนาะโอ้ นี่นะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่แปดนะคะแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้แปดเก่าคืองามเถอะจ้ะ เอ่อของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ให้เด่นห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดเนาะห้าสามห้าสี่ห้าห้านะคะ อาจารย์จับเบิ้ลนะคะ อาจารย์จับเบิ้ลนะคะ มีโอกาสเบิ้ลหรือเปล่านะคะ เราจับเบิ้ลคู่หนึ่งเนาะ เจ็ดสามเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกนะคะ ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวอาจารย์ให้ที่สี่เจ็ดสามนะคะ แล้วก็สี่เจ็ดห้านะคะเก้าเจ็ดสามแล้วก็เก้าเจ็ดห้านะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ แคปเลยจ้ะ อาจารย์ปัญญานะคะหวยหากับเจ็ดสีมาอีกหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ วันจันทร์นะคะแอดก็ลืมสถิติแล้วนะคะ ดูก่อนนะคะว่าตัวไหนมาดีนะคะ วันจันทร์เนาะ วันจันทร์สถิติวันจันทร์อยู่ไหนเนาะนะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าหลักร้อยนะคะ หลักร้อยสามนี่ไม่เดินมาเป็นจะสองปีแล้วนะคะ ห่วยสองปีอีหลีเด้แอดเก็บสถิตินะคะ ตั้งแต่ปีหกเจ็ดหกอัน เก็บไว้ดูเฉยๆนี่แหละค่ะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางเนาะทุกคนเนาะมันก็ใช้ประโยชน์ได้จริงอยู่เด้ค่ะ อีหลีเด้มันใส่ประดูประโยชน์ได้เด้ค่ะ ดูนะคะ แต่บางทีก็เขียนผิดเขียนถูกเลย นี่นะคะ สถิติวันจันทร์นะคะโอ้ยแอดสิไปเสือนเขาเรียกยังก็ลิควิดบ่ ไปซื้อมาลมนะคะเว้ย หลังวันพระนะคะ หลังวันพระเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ จะเป็นวันพระนะคะ เลขที่เดินดีนะคะ เลขโอ้เกือบเสมอกันนะคะ ทุกคนถือว่าเด่นนะคะ เด่นแบบว่าหลาย ๆ ตัวเลยนะคะ นี่เนาะ ถือว่าตัวเด่นนะคะ ถือว่าตัวเด่น ถือว่าเบิ้ลเยอะอยู่นะคะ นี่เบิ้ลเยอะเด้ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหกหกนะคะหกหกหนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์แปดงวดล่าสุดนะคะ เราจะเก็บสถิตินะคะ วันจันทร์เด้ออันนี้ของวันจันทร์นะคะ ไม่ใช่สถิติรวมนะคะ ทุกคนเป็นสถิตินะคะของวันจันทร์นะคะนี่อ่าศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์นะคะศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์ซึ่งมันจะดึงตัวเก่าลงมานะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะว่าถึงมันจะไปตัวใหม่แต่บางครั้งบางครามันจะดึงตัวเก่าลงมาด้วย ถ้ามันดึงตัวเก่าลงมาจะมีศูนย์มีแปดมีสี่ป่ะคะ อ่ะถ้ามันดึงตัวเก่าลงมาก็ต้องมีศูนย์มีแปดมีสี่ป่ะจ๊ะ โอ้ยข่อยก็สิตามศูนย์หกข่อยนี่แล้วหลักร้อยนะคะ หลักร้อยที่เดินดีเลยตอนนี้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ รองลงมาเป็นเจ็ดนะคะรองลงมาเป็นห้านะคะรองลงมาเป็นศูนย์นะคะหวยศูนย์จีมาอีกแล้วบ่ ศูนย์อีกแล้วนะคะไอ้สูตรเราก็ยิ่งให้ศูนย์บ่อยบ่อยๆนะคะโอ้เสียดายค่ะแต่มันให้ศูนย์เนาะมันก็บ่ให้ตัวอื่นบุงวด มันให้ศูนย์นะคะนี่นะคะทุกคนนะคะเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งออกบ่อยนะคะนี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งนี่ออกบ่อยหนึ่งหนึ่งหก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 นะคะเบิ้ลนี่ถือว่าเยอะเลยนะคะ เบิ้ลนี่หลายค่ะนี่ทุกคนนะคะ เป็นสถิตินะคะเก็บไว้ดูนะคะนี่เห็นบอหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าสามนะคะมีสามไหมเลขดังนะคะเลขดังวันศุกร์มันจะมาออกวันจันทร์ไหมนะคะก็ ก็มีสิทธิ์นะคะทุกคนแต่ว่าเลขเลขตัวล่าสุดนะคะมันขึ้นสูงนะคะ ขึ้นสูงนี่โอ้เก้าเจ็ดนะคะโอ้ก็ถือว่านี่นะคะเจ็ดก็เยอะนะคะในหนึ่งนะคะแต่ว่าหนึ่งนี่นำโด่งเพื่อนเลยนะคะตอนนี้หนึ่งที่หนึ่งนะคะสองเป็นที่สองนะคะ ที่สามนะคะเป็นหกกับเจ็ดค่ะที่สามนะคะเสมอกันนะคะที่เหลือก็ลดลดหย่อนกันลงมานะคะก็ถือว่าเดินเยอะอยู่นะคะเดินเยอะแต่ว่าแปดรู้สึกแอดรู้สึกว่าแปดจะเดินวันจันทร์นะช่วงนี้นะคะ แปดก็เดินด้วยนี่เอานี่นะคะของอาจารย์ปัญญานะคะเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อจ้ะ เอาแคปจ้ะ นี่เนาะดูเป็นแนวทางกันนะคะเออ เอฟ ซี บอกว่าแอดหยุดพูดก่อนว่าสันให้แคปซะก่อนนะคะแบบนี้อยู่บ่อ้าวลองเบิ่งเด้อจ้ะลองดูค่ะ แนวทางเจ้าแม่นะคะในแนวทางเจ้าแม่ก็มาแล้วเนาะ อัดคลิปไปเรื่อยๆแล้วค่ะแอดนะคะค่อยๆทำค่อยๆอัดคลิปนะคะทุกคน ว้ายแอดก็ คือเจ็บคอได้ปะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะกับแนวทางของทางช่องนะคะสวัสดีค่ะโชคดีจ้ะ